รัฐบาล เพื่อไทยชี้วงเงินค่าเสียหายจำนำข้าวต้องคำนวณใหม่ หรือคำพิพากษาศาลจะเป็นคุณกับอดีตนายกยิ่งลักษณ์ ทันทีที่ศาลปกครองสูงสุดเคาะค่าเสียหายคดีจำนำข้าวที่คุณยิ่งลักษณ์ต้องชดใช้จากการระบายข้าว จี ทู จี กว่าหมื่นล้าน ก็เป็นหน้าที่ของนายก เป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีคลัง สำนักนายกกระทรวงการคลังกรมบังคับคดีสำนักงานบังคับคดีแพ่งกรุงเทพต้องไปออกคำสั่งใหม่และปฏิบัติให้ถูกต้องตามคำพิพากษา แต่ล่าสุดอาจารย์ชูศักดิ์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกมองค่ะว่าคำพิพากษาเนี้ยทำให้ข้อเท็จจริงเปลี่ยน จึงต้องคำนวณวงเงินค่าเสียหายกันอีกรอบ ถามว่าเปลี่ยนยังไง คือกระทรวงการคลังเดิมสมัยรัฐบาลลุงตู่เนี่ยค่ะ ได้เรียกค่าเสียหายจากคุณยิ่งลักษณ์เป็นเงิน สามหมื่นห้าพัน ล้าน คุณยิ่งลักษณ์ก็เลยเอาคำสั่งเนี้ยไปถามศาลปกครองว่าคำสั่งนี้ถูกกฎหมายไหม พอไปถึงชั้นศาลปกครองสูงสุดพิพากษาค่ะว่า สามหมื่นห้าพัน ล้านไม่ใช่ทั้งหมดที่คุณยิ่งลักษณ์ต้องชดใช้ เพราะในส่วนของหน้าที่กำหนดนโยบายเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ไม่ผิด แต่ไปผิดขั้นตอนการระบายข้าว ในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายข้าว ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ควบคุมการปฏิบัติตามนโยบาย ดังนั้นจาก สามหมื่นห้าพัน ล้านศาลชี้ว่าส่วนที่ชอบด้วยกฎหมายเพียง หนึ่งหมื่นยี่สิบแปด ล้านบาทเท่านั้น เช่นเดียวกับรองนายกภูมิธรรมค่ะ บอกว่าการคำนวณตัวเลขค่าใช้จ่ายผิดพลาดตั้งแต่ต้น พร้อมเปิดหลักฐานสำคัญสมัยรัฐบาลนายกเศรษฐา ที่คุณภูมิธรรมเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ ทุกคนจำได้ไหมคะที่ท่านกินข้าว สิบ ปีโชว์สื่อ และบอกด้วยว่าข้าวที่ท่านกินเนี่ยนำไปขายได้โลละ สิบแปด บาทแต่สมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เอาข้าวไปขายได้แค่โลละ สามถึงห้า บาท สะท้อนถึงความคลาดเคลื่อนพอสมควร และวิธีบริหารจัดการ ก่อนจะสรุปให้ฟังนะคะว่า ช่วงหลังขายข้าวได้ราคาดีกว่า ค่าเสียหายก็ต้องลดลงอีก เห็นได้จากการที่ศาลปกครองสูงสุด พิจารณาตัวเลขหายไปกว่า สองหมื่น ล้าน ท่าทีนี้สอดคล้องกับข้อต่อสู้ของทนายความคุณยิ่งลักษณ์นะคะ ที่บอกว่าจะตั้งคดีใหม่เพื่อหักลบกลบหนี้กับเงินหมื่นล้าน ส่วนว่าศาลจะรับฟังหรือไม่ก็อีกเรื่องค่ะ ว่ากันตามตรงการตามทวงค่าเสียหายจากคุณยิ่งลักษณ์ เป็นหน้าที่ของกระทรวงการคลังไปบังคับได้เลยในทางปกครอง แต่วันนี้ก็พอจะจับสัญญาณได้ค่ะว่าการคำนวณตัวเลขใหม่ที่ว่านี้น่าจะไม่ถึงหมื่นล้าน ฟังแบบนี้แล้วทุกคนมองยังไง ลองแลกเปลี่ยนกันมานะคะ
ภารกิจบอดี้การ์ดหนุ่มที่เดิมพันด้วยหัวใจ ซีรีส์สุดมันจากตุรกีเพียง แปดสิบเก้า บาท ลูกค้า เอ ไอ เอส กดดอกจัน หกเจ็ดแปด ดอกจัน สี่ สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก ลูกค้า True ดี แท็ก กดดอกจัน สามสามหก สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก